เป็นเรื่อง ราวตีห้าครึ่งน้องหมาฝูงใหญ่สามสิบกว่าตัวมายืนออคลอเคลียหลวงพ่อทุกตัวรอสัญญาณตีระฆังจากนั้นน้องหมาแห่งวัดเขาดินใต้อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีพร้อมใจเห่าหอนยินดีจากนี้ได้เวลาเดินตามพระไปบิณฑบาต ภาพพระอุ้มบาตรน้องหมาเดินตามเป็นพรวนแห่กระบวนไปตามท้องถนนชินตาชาวบ้าน ทุกเช้าครับน้องหมาจะรับบทบาทเป็นองครักษ์พิทักษ์พระครับเพื่อเป็นบอดี้การ์ดสำหรับพระที่เดินบิณฑบาตครับ น้องหมาร่าเริงวิ่งฟัดกัดยาวหยอกลาดตระเวนล้อมหน้าล้อมหลังบางทีก็ห่อหอนกับหมาเจ้าของบ้านแต่พอพระสั่งห้ามมักจะหยุดน้องหมาใกล้ชิดพระฟังพระให้ศีลให้พรคนใส่บาตรทุกเช้า ส่วนตัวนี้ป่วยออดออดแอดแอดสุขภาพไม่ดีแต่ใจสำนึกบุญคุณพระพยายามเดินตามมาเป็นบอดี้การ์ดแต่ไม่ทันจึงทำได้แค่เดินดักรอชาวบ้านต่างคุ้นหน้าคุ้นตากับหมาวัดอย่างครอบครัวนี้พ่อแม่ลูกเปิดทีวีดูช่องวันรอพระรอหมาทุกวันส่วนหน้าวัดครอบครัวใหญ่ใส่บาตรครบปู่ย่าตายายพ่อแม่ลูกหลานโดยเฉพาะน้องคนนี้เชิญชวนเพื่อนๆทำบุญใส่บาตร
เพื่อนๆครับ มาใส่บาตรกันทุกวันนะครับ จะได้บุญกันนะครับ
น้องหมาที่นี่รู้จักบุญคุณข้าวก้นบาตรที่หลวงพ่อให้กินเป็นยามชั้นดีเพราะนานนับสิบกว่าปีที่คนนำหมามาทิ้งหมาเฝ้าของอย่างดีไม่เคยมีของวัดหาย
ไม่ใช่ว่าเก็บมาเลี้ยงด้วยความรักนะโยม
ครับ
คือที่เลี้ยงนี่เลี้ยงด้วยความเมตตา มิฉะนั้นรถก็ เหยียบ ตายกันหมดแถวข้างถนน ถ้าญาติโยมต่างจังหวัดหรือต่างบ้านต่างเมือง มีจิตแรงศรัทธาน้ำใจก็ช่วยอาเป็นอาหาร เป็นหัวอาหารหรือว่าเป็นทางปัจจัยซื้อยารักษาโรค แก่สุนัขจรจัดด้วย
เกิดเป็นคนต้องรู้คุณหากไม่กตัญญูจงอย่าเนรคุณหลวงพ่อเน้นย้ำมิฉะนั้นอายน้องหมาเขา เจ้าพระยาท่าพระจันทร์รายงาน